ชาวนาไม่ต้องกังวลใจ รัฐยืนยันให้ความช่วยเหลือต่อ รายละเอียดเป็นอย่างไรดูคลิปนี้ค่ะ สวัสดีทุกคน ใครเป็นเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ใครเป็นชาวนา ห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะคะ ใครทำอาชีพนี้บ้าง คอมเมนต์บอกกันไว้หน่อยนะคะ อยู่จังหวัดอะไร รอคอยมาตรการอะไรกันบ้าง หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะ ในเรื่องของเงินช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพัน บาทเนี่ยยังไม่มีข้อสรุปนะคะ วันนี้มาอัปเดตให้ ฟังแล้วคิดว่าดีมีประโยชน์อย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะคะ ข้อมูลข่าวสารนี้จากเว็บไซต์สำนักข่าวไทยนะคะ เมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ชี้แจงนะคะ ขอให้ชาวนาทั่วประเทศไม่ต้องกังวลใจนะคะ แม้ที่ประชุมนบคยังไม่เห็นชอบกรอบวงเงิน หกจุดเก้า หมื่นล้านบาท เพื่อสนับสนุนโครงการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวในปีการผลิตรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกเจ็ด นะคะ ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีมาตรการช่วยเหลือใดๆออกมา โดยนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้มีการตอบคำถามผู้สื่อข่าวกรณีเกิดความเข้าใจผิดในเรื่องของมาตรการคณะกรรมการนโยบายและบริหารจัดการข้าวหรือว่านบคนะคะว่ารัฐบาลไม่ได้ปฏิเสธมาตรการในการให้ความช่วยเหลือเกษตรกรชาวนาแต่จะใช้เครื่องมือใหม่ๆนะคะในการรักษาเสถียรภาพราคาข้าวให้นะคะเช่นกลไกของสหกรณ์นะคะซึ่งถือได้ว่ามีการทำงานที่ใกล้ชิดกับสหกรณ์ในพื้นที่และเวลานี้นะคะมีสหกรณ์ที่มีศักยภาพที่จะสามารถเข้ามามีส่วนช่วยเกษตรกรชาวนาได้ ห้าร้อยถึงหกร้อย แห่งทั่วประเทศนะคะในขณะที่การดูดซับผลผลิตของเกษตรกรนั้นนะคะธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสเนี่ยก็พร้อมที่จะเข้ามาช่วยสนับสนุนซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังยืนยันนะคะสามารถทำได้ทันทีหากเกิดกรณีที่ราคาข้าวของเกษตรกรมีราคาลดลงนะคะอย่างไรก็ตามค่ะสถานการณ์ราคาข้าวเวลานี้ยังคงอยู่ในระดับสูงนะคะซึ่งเป็นที่น่าพอใจ มาตรการอุดหนุนต่างๆอาจยังไม่มีความจำเป็นโดยคณะกรรมการนบคนะคะจะมีการประชุมเป็นประจำอย่างต่อเนื่องทุกเดือนเพื่อให้มีโอกาสรายงานสถานการณ์และออกมาตรการที่จำเป็นได้ทันท่วงทีหากเกิดกรณีที่ราคาข้าวตกต่ำหรือว่ามีประเด็นที่ต้องให้ความช่วยเหลือและพิจารณาเป็นการเร่งด่วนโดยเฉพาะได้ตั้งกรอบวงเงินช่วยเหลือไว้กว่า หกหมื่นเก้าพัน ล้านบาทด้วยเช่นกันนะคะนายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยก็ได้กล่าวว่าตามที่สมาชิกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยสอบถามในเรื่องของการช่วยเหลือนะคะปัจจัยการผลิตไร่ละ หนึ่งพัน บาทในฐานะนายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยก็ขอแจ้งให้สมาชิกชาวนาทราบนะคะว่าหลังจากได้ให้ข่าวไปตามสื่อต่างๆก็ได้รับคำชี้แจงจากทางรัฐบาลและกระทรวงพาณิชย์นะคะว่าเบื้องต้นมาตรการที่นบคมีมติครั้งแรกนั้นนะคะมุ่งที่เรื่องเฉพาะหน้าคือเรื่องการพยุงราคาข้าว ที่กำลังออกมาขณะนี้เป็นหลักนะคะ ส่วนมาตรการอื่นๆที่สำคัญนะคะ ก็ก็จะทยอยพิจารณาต่อไปค่ะ ในนามของนายกสมาคมชาวนาก็ขอบคุณนะคะ ที่กรุณาช่วยชี้แจง และขอให้เร่งมาตรการช่วยเหลือต่างๆออกมานะคะ เนื่องจากฤดูการเก็บเกี่ยวไม่ยาวนะคะ กลางเดือนธันวาคมนี้ การเก็บเกี่ยวข้าวหอมมะลิก็จะเบาบางลงแล้วนะคะ ในฐานะผู้ทรงคุณวุฒิในนบขนะคะ และอีกด้านหนึ่งก็มีฐานะเป็นนายกสมาคมชาวนา ยังคงมีความมุ่งมั่นนะคะ ให้ความสำคัญกับมาตรการช่วยเหลือหลักๆ ที่สมาชิกชาวนาได้ประโยชน์สูงสุด และยืนยันในการให้ความร่วมมือกับทางภาครัฐนะคะ ในการส่งเสริมชาวนาในด้านต่างๆ ก็ขอให้ชาวนาทั่วประเทศนะคะ ไม่ต้องกังวลใจนะคะ เขาได้บอกไว้แบบนี้ค่ะ แต่ก็เชื่อว่าชาวนาหลายๆท่านนะคะ มีความกังวลใจเป็นอย่างมากเลยนะคะ เนื่องจากในปีนี้นะคะ ก็ไม่ได้มีโครงการประกันราคาข้าวนะคะ ส่วนเงินช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพัน บาท ก็ยังไม่สรุปนะคะ ว่าจะได้หรือไม่ได้อย่างไรนะคะ ราคาข้าวดีจริงหรือไม่สูงจริงหรือเปล่า คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะ ทำนาอยู่ที่จังหวัดไหนอย่างไรนะคะ ติดตามข่าวสารนี้หรือไม่บอกกันไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเกดอัปเดตความคืบหน้าให้ ใครฟังมาถึงตรงนี้ก็ฝากกดแชร์ออกไปด้วยนะคะ หลายๆคนรอคอยข่าวสารในส่วนนี้กันอยู่ก็จะเป็นประโยชน์อย่างมากเลย และถ้าใครไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารดีๆจากทางภาครัฐนะคะ ผ่านมาดูเป็นครั้งแรกก็กดติดตามกันไว้ได้เลยนะคะ เกดอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังเป็นประจำทุกวันที่นี่เพจสาระดีกับพี่เกดแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ